พื้นลามิเนตบวม เกิดจากสาเหตุอะไรกันนะ วันนี้ทาง Tilethailand มีคำตอบครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เจ้าพื้นลามิเนตนั้นบวมนะครับเกิดจากการติดตั้งหลายครั้ง ทั้งที่กาวยังไม่แห้งพอที่จะประกบชิ้นงานนั่นเองครับ ซึ่งการทากาวยางนะครับบนพื้นลามิเนตนั้นต้องรออย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ นาทีนั่นเอง เพื่อให้กาวนั้นแห้งก่อนที่จะประกบชิ้นงาน เพราะหากประกบชิ้นงานขณะที่กาวยังไม่แห้ง ตัวทินเนอร์ที่อยู่ในกาวยางนะครับจะมีผลต่อตัวลามิเนตอย่างมากนะครับทำให้ลามิเนตนั้นบวม รวมไปถึงพลาสติกและยางบางชนิดด้วยนะครับ แต่หากเป็นงานเร่งงานด่วนอย่างเงี้ยผมขอแนะนำกาวปูกระเบื้องยางนะครับที่มีประสิทธิภาพที่มีความแห้งเร็วนะครับอ่า และนอกจากนี้นะครับยังมีสาเหตุอื่นๆอีกด้วย เช่นนะครับคือการทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์ชุ่มน้ำจนมากเกินไป อาจทำให้เกิดความชื้นที่สะสมหรือบวมพองได้แบบไม่รู้ตัว อย่างที่สองนะครับน้ำรั่วน้ำซึมตามบริเวณบ้าน เช่นตามประตูหรือหน้าต่างนะครับที่มีฝนอาจสาดเข้ามาสามนะครับคือปูพื้นลามิเนตใกล้กับบริเวณห้องน้ำ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เดินออกจากห้องน้ำไปเลยพื้นเท้าที่เราเปียกๆเนี่ยครับก็จะไปเหยียบเจ้าพื้นลามิเนตนะครับนี่ก็คือสาเหตุหลักที่ทำให้พื้นลามิเนตนั้นบวมได้ และอย่างที่สี่นะครับก็คือพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงนั่นเองที่ชอบขับถ่ายบนพื้นบ้านเป็นปัญหาจุกจิกนะครับที่ทำให้พื้นลามิเนตนั้นบวม หากคุณรักสัตว์เลี้ยงนะครับก็ควรเลือกกระเบื้องยาง เอส พี ซี หรือกระเบื้องยางแบบม้วนนะครับที่สามารถตอบโจทย์ได้ พอทุกคนฟังจนถึงขนาดนี้แล้วก็อยากได้วิธีป้องกันใช่ไหมล่ะครับอ่าวิธีป้องกันที่เราจะมาแนะนำก็คือ อย่างแรกนะครับไม่ควรทิ้งคราบสกปรกไว้นาน และให้รีบทำความสะอาดทันที เพราะอาจเกิดคราบที่ทำความสะอาดยากนะครับ แนะนำให้ใช้ไม้ถูพื้นหรือผ้าเช็ดพื้น บิดหมาดๆไม่ชุ่มน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็เช็ดให้แห้งอีกครั้งด้วยผ้าแห้ง อย่างที่สองนะครับก็ควรระวังความชื้นทุกรูปแบบนั่นเองนะครับ หลีกเลี่ยงอย่าให้น้ำหกนะครับ ถ้าน้ำหกบนพื้นแล้วก็รีบเช็ดด้วยผ้าแห้งทันทีนะครับ อย่าปล่อยให้มันแห้งเอง และอย่างที่สามนะครับก็คือการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์นะครับ หากมีน้ำหนักมากเกินไปนะครับ ควรระวังนะครับ อย่าลากกับพื้น เพราะอาจจะทำให้เสียหายและเกิดรอยขีดข่วนได้นะครับ โดยเราจะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือให้ใช้เครื่องมือทุ่นแรงต่างๆนะครับ ในการเคลื่อนย้ายหรือสามารถใช้ผ้าหนาๆนะครับรองเฟอร์นิเจอร์ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเคลื่อนย้ายนั่นเอง อย่างต่อไปนะครับ เราจะมากระซิบบอกเคล็ดลับที่ทุกคนอาจจะไม่รู้กันนะครับ โดยเคล็ดลับเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ นอกจากความชื้นแล้ว เรื่องแสงแดดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ส่งผลกับพื้นลามิเนตนั่นเอง เพราะว่าสามารถทำให้พื้นลามิเนตน่ะสีซีดจางไม่สวยสดได้ หรืออาจส่งผลให้พื้นลามิเนตนั้นบวมหรือพองได้ สิ่งที่ผมอยากแนะนำที่สุดนะครับก็คือการติดตั้งผ้าม่าน หรือเลือกใช้ฟิล์มกรองแสงบริเวณประตูกับหน้าต่างนะครับ แค่นี้นะครับเจ้าพื้นลามิเนตเนี่ยก็จะอยู่กับเราได้ไปนานๆและก็ไม่บวมอีกด้วยนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเกี่ยวกับวัสดุปูพื้นนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Tilethailand นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ